ทุกคนที่เข้ามาในชีวิตของเราเขาล้วนต้องการความรู้สึก เติมเต็มอะไรบางอย่างครับ ทุกคนที่เข้ามาในชีวิตของเรา เขาล้วนต้องการความรู้สึก อยากเติมเต็มอะไรบางอย่าง คนเข้ามาในชีวิตของเราเขาไม่ได้ต้องการตับไตไส้พุงหูสักข้างหนึ่งนะครับหรือว่าปลายจมูกไหมนะครับตัดจมูกเหมือนกับพระสังเลยนะครับ หรือ นิ้ว ไม่มีครับ ทุกคนเข้ามาในชีวิตของเราเนี่ยเขาล้วนต้องการความรู้สึกอะไรบางอย่างอยากรู้ไหม อยากรู้ไหมครับความรู้สึกอะไรบ้างที่คนอยากได้จากเรา คุณอยากรู้ไหมครับ จริงๆแล้วคนรักเราทุกคนมักจะคิดว่าเฮ้ยเขาเกิดมาเพื่อฉันเนี่ยเขาเกิดมาเพื่อฉันมันคือเนื้อคู่มันคือเนื้องอก นะครับ เขาเกิดมาเพื่อฉันพร้อมลิขิตแต่สุดท้ายเป็นไงครับมีหลายคนไปดูหมอดูนะครับว่าเออเนี่ยก่อนจะแต่งงานเนี่ยเอ้ยอยู่กันได้ไหมวันจันทร์คู่กับวันอังคารเป็นยังไงบ้างพ่อหมอนะครับวันพุธคือคู่กับ <laughs> คือคู่กับวันพฤหัสเป็นไงบ้าง นะครับวันจันทร์เนี่ยคู่กับวันอาทิตย์ อ่ะ นะสุกปากหวานคานรับเอาอะไรต่างๆพวกนี้นะครับพ่อหมอบอกเนี่ยเนื้อคู่กัน นะครับอยู่กันได้วันเนี้ยสองวันเนี้ยอยู่กันได้ นะมาแสงมาเมียมาแม่มาแม่นะครับเป็นไรเนี่ยลิ้นพันนะครับ ปรากฏว่าหลายคู่ครับ อยู่กันหม้อข้าวไม่ทันดำครับ เลิกกันแล้ว นะครับแล้วเขาว่าเลิกแล้วค่ะหนูเลิกกับเขาแล้วค่ะสาเหตุเพราะ ทุกคนเข้ามาในชีวิตของเรา เขาอยากเขาต้องการความรู้สึกถูกเติมเต็ม อะไรบางอย่าง เขาไม่ได้ต้องการเรา เขาต้องการความรู้สึก จากการครอบครองเรา คุณรู้ไหมครูคมยกตัวอย่างอีก เวลาคุณอยากได้รถ ขับรถหรูอ่ะ คุณคุณไม่คุณไม่ได้ต้องการอยากได้รถหรูจริงๆคุณไม่ได้อยากได้ครอบครองท่อรถนะครับล้อรถพวงมาลัยเนี่ยเราไม่ได้ต้องการมันครับ แต่เราแค่ต้องการความรู้สึกจากการได้ครอบครองมันเช่น เราได้อวดเว้ยอีป้าข้างบ้านเนี่ยแหมมันนินทากูนักเนี่ยวันนี้กูขับสปอร์ตมาเป็นไงล่ะมึงเป็นไงเออเจอกันหน่อยเป็นไงนะครับ หรือเราต้องการให้คนอื่นมองว่าโอ้เนี่ยประสบความสำเร็จแล้วนี่โอ้มีรถหรูนะครับอยากให้คนอื่นอิจฉาครับหรือเราอยากให้เป็นสัญลักษณ์ ของความสำเร็จ ราคามันอาจจะห้าล้านนะครับแต่เราจ่ายเงินห้าล้านไปเราไม่ได้ต้องการสิ่งนี้ครับเราต้องการสิ่งนี้ครับ แต่สิ่งนี้ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ครับ คนไม่ได้ต้องการเราครับคนต้องการความรู้สึกจากการ มีเราครับ หรือกับ เราซื้อทองทองคำรูปพรรณเนี่ยใส่ครับในราคา นะครับ สี่หมื่น บาทอ่ะคือจริงๆแล้วเราไม่ได้ต้องการทองนะครับ นะครับ เราไม่ได้ต้องการสร้อยคอหรือแหวนอะไรหรอกครับ แต่สิ่งที่เราต้องการ คือสัญลักษณ์ครับ หรือความมั่งคั่งครับ หรือความรวย หรืออยากให้คนอื่นอิจฉาครับ หรือการอวดครับ หรือการข่มครับ จริงๆความรู้สึกที่เราอยากได้คือสิ่งนี้ครับ ผ่านสัญลักษณ์ของ ทองคำเมื่อต้นปีเนี่ยครูคมได้รับการ์ดเชิญไปงานบวช มีคนใส่ทองคำนะครับทองรูปพรรณไปเต็มเลยครับเขาใส่ไปทำไมครับ นะครับ ไปรำหน้านาคนะครับหรือจริงๆแล้วเขาใส่เพื่อไปข่มกันครับ เขาใส่ไปทำไมครับ ไอ้ที่เขาจ่ายไปเนี่ยสามหมื่นสี่หมื่นเนี่ยเขาใส่ไปทำไมครับ บางคนสองบาทสามบาทห้าบาทสิบบาท ใส่ไปไหว้พระเหรอไม่ใส่ทองไหว้พระได้ไหมได้นะครับ รับศีลได้ไหมรับศีลได้นะครับ แต่ทำไมต้องใส่ครับ เพราะคนต้องการความรู้สึกจากการมีมัน บ้านครับบ้านหลังใหญ่ในราคาสิบล้านบาทนะ ต้องการครอบครองหลังคาและกระเบื้องจริงๆหรือเปล่า หรือจริงๆแล้วเราต้องการซื้อมันเพื่อให้คนอื่นเห็นว่าเนี่ยสำเร็จแล้วครับ นะครับพาพ่อแม่เนี่ยมาอยู่ในบ้านให้กินหรูอยู่ดีครับ สร้างบ้านเลขที่เนี่ยนะครับให้เป็นสัญลักษณ์ใหญ่โตนะครับห้าสิบห้าทับหนึ่งอะไรต่างๆทำเป็นตัวเลขใหญ่ๆครับจริงๆเอาเอาใหญ่ไปทำไมครับ เราอยากครอบครอง ตัวเลขบ้านเลขที่ที่มันอยู่หน้ารั้วแบบใหญ่ๆจริงๆหรือจริงๆแล้วเราแค่ต้องการ ความรู้สึกจากการครอบครองมัน ถามว่าบ้านหลังละล้านสองล้านอยู่ได้ไหมอยู่ได้ครับอยู่ได้สบายด้วยครับ ติดแอร์อะไรเหมือนกันทุกอย่างครับมีไฟฟ้าอะไรทุกอย่างเหมือนกันครับแต่ทำไมต้องหลังใหญ่ครับ เพราะเราต้องการความรู้สึกจากการที่ได้ครอบครองมัน คนเนี่ยนะครับครอบครองเราหรือเป็นแฟนเราครับต่อไปครับมีเราเป็นแฟน คุณคิดว่าเขาอยากครอบครองตับไตไส้พุงของเขาของเราเลยครับ หัวเข่าอย่างเงี้ยนะครับนะตาตุ่มเงี้ยมันอยากครอบครองโอ้โหว้าวเกิดมาในชีวิตโอ้ดีใจมากเลยเนี่ยหัวเข่าของคุณแม่มันเป็นของผมตาตุ่มของคุณเนี่ยแหมหัวแม่โป้งเนี่ยผมชอบชอบ มันเป็นแบบนั้นเลยครับ ไอ้ที่ผมสู่ขอคุณมาเนี่ยแม่นะครับสองแสนสามแสนห้าแสนล้านสองล้านสามล้านสินสอดเนี่ยผมเนี่ยอยากได้หัวเข่าของคุณเหลือเกิน นะครับแม่หัวเข่าด้านด้วยเชียนะครับผมยิ่งโดนใจใหญ่เลยแม่นะครับเขาเนี่ย รอยของมันเนี่ยนะครับล้มถลอกออกเบิกมาหมดเนี่ยตั้งแต่วัยเด็กเนี่ยผมชอบ มีเลยครับ เขาครอบครองเราเพื่ออะไรครับ เขาเพื่อต้องการได้รับอารมณ์เช่นการอบอุ่นครับ การได้อวดครับ หรือการให้คนอื่นอิจฉาครับ หรือการประดับบารมีครับหรือการเอาไว้ข่ม ศัตรูครับ แฟนเนี่ยที่เขาครอบครองเราเพราะเขาต้องการอารมณ์อะไรบางอย่างเช่นเดียวกันครับ แต่วันนี้ที่หมดรักเกิดอะไรขึ้นครับเพราะเขารู้สึกว่าคุณไม่สามารถให้ ในอารมณ์ที่เขาต้องการได้อีกแล้วครับ แต่ในขณะเดียวกันที่เรายังอยากได้เขากลับมาเพราะเราก็ยังรู้สึกว่าเขายังคงให้อารมณ์อะไรบางอย่างกับเราได้ครับเช่นอบอุ่นครับ เช่นอวดครับ เช่นทำให้คนอื่นอิจฉาครับเมื่อกลางปีที่แล้วครูคมได้โค้ชชิ่งลูกศิษย์คนหนึ่ง เขาไปอยู่ที่ประเทศสวีเดน ปรากฏว่าแฟนชาวต่างชาติของเขาเลิกครับ เขารู้สึกว่าเขาตัดใจไม่ได้นะครับไม่รู้เป็นอะไรยังติดอยู่คาใจตัดใจไม่ได้ ครูคมก็ลองโคชชิ่งนะครับแล้วก็พยายามไล่ดูที่ว่าเอ้ยมันเกิดความคิดเขาผิดพลาดตรงไหนทำไมถึงตัดใจไม่ได้ ปรากฏว่าไปพบปมอย่างหนึ่งครับคือพ่อมีลูกสาวสามคน ตัวเองเป็นคนกลางคนพี่ ก็ได้สามีชาวต่างชาติ คนน้องก็ได้สามีชาวต่างชาติ แล้วตัวเองเนี่ยก่อนหน้านี้ไม่ได้สามีชาวต่างชาตินะครับ พ่อรู้เขารู้สึกว่าพ่อไม่ได้รักเขาเลย เพราะเขาไม่มีเงินให้พ่อ เพราะไม่ได้สามีชาวต่างชาติ อยู่มาวันหนึ่งครับนะพบกับแฟนที่เป็น สามีชาวต่างชาติ เขารู้สึกว่าพ่อรักเขามากขึ้น นะครับ รู้สึกว่าคนรอบข้างอิจฉาเขามากขึ้นครับ เขาเสพติดความรู้สึกนี้ครับ วันหนึ่งสามีชาวต่างชาติเลิกครับ เขารู้สึกเศร้าท้อเฟลกินไม่ได้นอนไม่หลับกระสับกระส่าย จนคุยไปคุยมาจนรู้ว่าอ๋อ ที่ยังเศร้าอยู่ทั้งหมดเพราะเขายังติดอารมณ์ของความ ได้อวดครับและให้คนรอบข้างอิจฉา เลยตัดใจไม่ได้ นะครับเขายังขอบคุณกับผู้คนมาถึงทุกวันนี้นะครับในตั้งแต่วันนั้นที่เขาลง ในการโคชชิ่งปลดล็อกอกหัก นะครับเป็นการวิดีโอคอลนะแต่ว่าล้วง ลึกทั้งหมดเลยว่าเอ้ยเขาติดปัญหาเรื่องไหนและทำไมถึงมีความคิดต่างๆเพราะบางคนไม่รู้ไม่รู้ตัวเองครับ นะครับว่าติดล็อกทางความคิดอะไรอยู่ครับ นี่เป็นข้อมูลใหม่ ที่คุณจะได้รู้ครับว่า ไม่มีใครต้องการเราจริงๆคุณเข้าใจผิด ถ้าคุณเชื่อเรื่องของเนื้อคู่อยู่ครูก็ไม่ได้บอกว่าผิด แต่ครูคมบอกว่ามันไม่ช่วยให้คุณได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้น นะครับ ถ้าคุณเห็น รีวิวต่างๆของเพจครูคม บอกได้เลยครับว่าทุกคนมาแก้ที่เรื่องนี้ครับมนุษย์วิ่งไล่ตาม ความรู้สึกที่ได้รับการเติมเต็ม จากคู่รัก ถ้าคนนี้เขารู้สึกว่าไม่ได้รับการเติมเต็ม ก็หาใหม่ ไม่มีใครพร้อมจะหยุดอยู่ที่เราครับ ถ้าเราไม่ได้เติมเต็ม อยากรู้ไหมครับ การเติมเต็มเขาทำยังไงกันที่คุณเห็นเคสสำเร็จสำเร็จนะครับและลูกศิษย์ครูคมไม่เคยต้องไปง้อ ไม่เคยต้องอ้อนวอน ไม่เคยต้องวิงวอน นะครับใครเข้าไปส่องนะครับคนไปไปส่องแฟนที่หมดรักไปแล้วหรือหมดใจไปแล้วต่างๆพวกนี้ครับ เพราะเขารู้ครับว่าหน้าที่ของเขาคือต้องทำอะไร ถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักครับ ราคาเต็ม แปดพันเก้าร้อย บาท ถ้าใครสมัครในคลิปนี้นะครับ จะแถม สิบสาม จิตวิทยาชนะเกมรักราคา สามพันเก้าร้อย รวมถึง สามสิบเจ็ด เคล็ดลับพูดให้คนประทับใจราคา สามพันเก้าร้อย นะครับ รวมถึง สามสิบเก้า จิตวิทยาต่อรองชนะมือที่สาม ราคา สามพันเก้าร้อย มูลค่าทั้ง สี่ คอร์สเนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย บาท ถ้าใครซื้อในคลิปนี้นะครับ โปรพิเศษเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งทีมงานได้ที่ ไลน์ แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง ห้า ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับ